รู้หรือไม่ว่าอากาศร้อนแบบนี้จะทำให้เราป่วยเป็นโรคลมร้อนหรือฮีทสโตรกซึ่งเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้เลยนะครับมีวิธีสังเกตง่ายๆโดยคนที่เป็นฮีทสโตรกจะมีสี่อาการเสี่ยงได้แก่ตัวร้อนจัดผิวหนังเป็นสีแดงตัวแห้งเหงื่อไม่ออกมึนงงหากพบผู้ที่มีอาการดังกล่าวต้องรีบปฐมพยาบาลอย่างรวดเร็วโดยพาผู้ป่วยกลับเข้าที่ร่มหรือห้องที่มีความเย็นถอดเสื้อผ้าออกเท่าที่จำเป็นเพื่อระบายความร้อนใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตามตัววางถุงน้ำแข็งตามซอกคอรักแร้และขาหนีบแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว
แล้วเราสามารถป้องกันและลดความเสี่ยงจากความร้อนได้ยังไง
การป้องกันตัวเองจากความร้อนต้องทำอย่างไรบ้างฟังนะอย่างแรกเลยก็งดดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงเช่นชากาแฟเหล้าเบียร์แต่ให้เปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆโดยไม่ต้องรอให้กระหายน้ำแล้วค่อยดื่มอย่างที่สองลดการทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยเฉพาะในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเพราะในช่วงเวลานี้จะมีอากาศร้อนที่สุดของแต่ละวันและอย่างที่สามให้ปรับมาใส่เสื้อผ้าสีอ่อนระบายอากาศได้ดีหากจำเป็นต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งควรสวมใส่เสื้อแขนยาวที่ระบายอากาศได้ดีมากๆใส่หมวกปีกกว้างสวมใส่แว่นกันแดดดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆหากอากาศร้อนจัดอย่าเพิ่งเปิดพัดลมจี้ใส่ตัวเองเชียวนา <laughs> ใช่แล้วครับลดความเสี่ยงจากความร้อนลดโรคลดการสูญเสียด้วยความปรารถนาดีจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข